เดี๋ยวไปต่อกันที่กรมทหารราบที่ 13 ค่ะ ซื้อพืชผักเกษตรกรนะคะ เพื่อช่วยกระจายสินค้าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ พันเอกมงคลหอทอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ได้อนุมัติให้เจ้าหน้าที่ตอนสุทธกรรม กรมทหารราบที่ 13 ค่ะ ออกดำเนินการจัดซื้อพืชผลทางการเกษตร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ โดยครั้งนี้นะคะได้เดินทางไปที่สวนของนายสวนศักดิ์ไถ่อยู่ที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 9 บ้านหนองไฮตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ โดยได้จัดซื้อมะระเพื่อนำมาประกอบอาหารเป็นการเพิ่มโภชนาการ ให้กับทหารกองประจำการของหน่วยได้รับประทาน ซึ่งจากการที่กรมทหารราบที่ 13 นะคะได้ออกไปจัดซื้อพืชผลทางการเกษตรกับเกษตรกรถึงสวนนั้นนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมะระมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากค่ะ ที่หน่วยงานทหารได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนการจัดซื้อผักสวนครัวจากเกษตรกร ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะ ซึ่งยังไม่สามารถออกดำเนินการจำหน่ายได้ตามปกติ ถ้าหากใครสนใจค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-209-9757 ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ 062-209-9757 ค่ะ เป็นเบอร์ของทางเจ้าของสวนมะระโดยตรงค่ะ มากันที่กิจกรรมดีๆของสำ